เริ่มจากการรับทราบข้อมูลจปท.ที่สำรวจปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ พบว่าปัญหาเรื่องน้ำและความต้องการน้ำเป็นอันดับแรก รองลงมาเป็นปัญหาเรื่องที่ทำกิน และเรื่องรายได้ของครัวเรือนตามลำดับ อบจ.แพร่จึงนำเรื่องน้ำมาเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาข้อมูล พบว่าจังหวัดแพร่นั้น ประสบกับปัญหาน้ำท่วมหรือน้ำหลากเมื่อถึงฤดูฝน ขณะเดียวกันเมื่อถึงฤดูแล้ง พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมกลับประสบปัญหาภัยแล้ง ในปีพ.ศ. 2556 จึงได้ร่วมกับจังหวัดแพร่ และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำเพื่อการเกษตร องค์การมหาชน หรือสสนก.ในขณะนั้น จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่ เพื่อเป็นศูนย์รวมข้อมูลในการบริหารสถานการณ์น้ำทั้งในสภาวะปกติและสภาวะวิกฤต ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน ศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ในอาคารขนาดเล็ก เป็นทั้งสถานที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ห้องประชุม ห้องแสดงผลข้อมูลระบบภูมิสารสนเทศ พร้อมกับเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ และรองรับคณะศึกษาดูงาน จากที่ผ่านมามีหน่วยงานองค์กรต่างๆ เข้ามาศึกษาดูงานอยู่ตลอด ซึ่งขนาดพื้นที่อาคารไม่สามารถรองรับปริมาณคนเป็นจำนวนมากได้ จึงมีความจำเป็นที่จะพัฒนาอาคารศูนย์บริหารจัดการน้ำ เพื่อให้มีพื้นที่รองรับการปฏิบัติงาน เป็นศูนย์ข้อมูลที่มีความพร้อมสำหรับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ แก้ไขปัญหาน้ำในสภาวะต่างๆ ในจังหวัด และพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างเหมาะสม ภายใต้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย และสามารถนำข้อมูลน้ำที่จัดทำร่วมมือกับประชาชนในจังหวัดแพร่ แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำในพื้นที่ได้อย่างเป็นระบบ สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขอย่างยั่งยืน